ไหนใครเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เพิ่งหัดขายของใน TikTok บ้างคะ อยากให้มียอดฟอลเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะคะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะทำอย่างไรให้ร้านของเรามียอดฟอลเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเราจะต้องเลือกแนวทางในการนำเสนอคอนเทนต์ว่าช่องของเราจะนำเสนอคอนเทนต์อะไร โดยที่เราจะต้องดึงจุดเด่นของเราออกมาให้ได้ว่ามีอะไรอย่างสมมุติขายของออนไลน์ใช่ไหมแล้วร้านเรามีการแพ็คของให้ลูกค้าแถมของแถมให้ลูกค้าเยอะมากเราก็อาจจะเอาตรงนี้มาเป็นจุดเด่นของร้านเราได้ค่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแพ็คของที่เราไปเจอมาเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งเป็นคลิปที่น่าสนใจมากเลยค่ะจากร้านฟาราโฟนปุยฝ้ายซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ขายโทรศัพท์ค่ะแล้วก็มีการแพ็คของจีบลูกค้าที่น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าร้านน้องเขาเนี่ยมีของแถมน่ารักน่ารักน่าซื้อให้ลูกค้าเยอะมากแล้วถ้าลูกค้าได้รับไปเนี่ยเขาจะเกิดความประทับใจค่ะแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำหรือว่าเกิดการบอกต่อได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความสม่ำเสมอในการโพสต์ค่ะซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำให้โพสต์เลยวันละ3โพสต์แล้วก็ให้เราลองสังเกตดูว่าช่วงเวลาไหนที่เราโพสต์หรือว่าคลิปไหนที่เราโพสต์เนี่ยคนชื่นชอบมากกว่ากันค่ะ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะแน่นอนเลยว่าจะยังไม่มีคนเข้ามาดูคลิปของเราหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดเราโพสต์ไปเรื่อยๆเราโพสต์อย่างต่อเนื่องเนี่ยคนก็จะเห็นคลิปเราและเชื่อว่าต้องมีสักคลิปค่ะที่คนดูเยอะและถ้าคลิปนั้นของเราดังใช่ไหมคนก็จะเข้ามาดูในช่องของเราอีกว่ามีคลิปไหนอีกแล้วถ้าเกิดเขาเห็นว่าช่องของเราเนี่ยมีความน่าสนใจเขาก็จะกดติดตามช่องของเราค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเวลาในการโพสต์ค่ะโดยที่เราต้องเลือกช่วงเวลาที่คนเนี่ยตื่นนอนหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาเล่น TikTok กันค่ะอย่างช่วงเช้านะคะก็จะเป็นช่วงระหว่าง8โมงเช้าค่ะถึง4โมงเช้าช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงบ่าย2ค่ะถึง4โมงครึ่งช่วงกลางคืนก็จะเป็นช่วง1ทุ่มไปจนถึง4ทุ่มค่ะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ยังไงทุกคนลองเอาไปปรับตามนะคะว่าควรโพสต์เวลาไหนก็คือให้ทดลองโพสต์ไปเลยค่ะแล้วก็ดูว่าช่วงเวลาไหนที่คนเข้ามาดูเยอะแล้วก็มี engagement ที่ดีค่ะ มาต่อกันที่แฮชแท็กเลยค่ะข้อแรกนะคะเราจะต้องใช้แฮชแท็กที่คนนิยมใช้กันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แฮชแท็กที่คนใช้น้อยเนี่ยก็จะทำให้คนเห็นคลิปของเราน้อยไปด้วยค่ะ2นะคะใช้แฮชแท็กที่เข้ากับบริบทของเราโดยเราอาจจะไปดูว่าช่วงนี้มีกระแสอะไรดังๆบ้างแล้วก็เอามา adapt กับบริบทของเราดูค่ะว่าจะไปด้วยกันได้ไหม3นะคะก็จะเป็นการใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับสินค้าค่ะอย่างสมมติร้านของเราขายเซรั่มหน้าใสใช่ไหมคะเราก็อาจจะใช้แฮชแท็กว่าเซรั่มหน้าใสหรือว่าแฮชแท็กหน้าขาวใสค่ะเพราะถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยกำลังสนใจที่จะซื้อเซรั่มอยู่ลูกค้าก็จะค้นหาแฮชแท็กนี้แล้วก็จะเจอร้านของเราจากแฮชแท็กนี้ด้วยค่ะ อันนี้ข้อสุดท้ายค่ะสำคัญมากๆเลยก็คือ ควรสร้างแฮชแท็กที่เป็นร้านของเราเองหรือว่าเป็นแบรนด์ของเราเองค่ะ เพราะถ้าเกิดเราสร้างแฮชแท็กใช่ไหมแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งช่องของเราหรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยดังขึ้นมา ลูกค้าก็จะจดจำว่าแบรนด์ของเราเนี่ยใช้แฮชแท็กนี้นะ ถ้าเกิดเราเข้าไปใช้แฮชแท็กที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ คนก็จะเห็นคลิปของเรามากขึ้นค่ะ แต่ว่ายังไงทุกคนต้องลองเอาไปปรับกับคลิปของตัวเองดูกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้มีแฮชแท็กอะไรที่กำลังเป็นที่นิยมกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีแฮชแท็ก Stitch Beauty ค่ะ มีคนใช้ถึง 70 ล้านคนเลย แล้วก็มีแฮชแท็กเชฟมือใหม่ หรือว่าจะเป็นเรื่องนี้ต้อง ต่อมานะคะก็จะเป็นการ call to action ค่ะ โดยที่ในช่วง 3 วินาทีแรกเนี่ย ให้เราขอหัวใจขอกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ หรือว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยก็ให้ขอความคิดเห็นหรือว่าขอคอมเมนต์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คลิปของเราเนี่ยมี engagement ที่ดีค่ะ อย่างตัวอย่างนี้เลย
3 วิธีพาดหัวคลิปให้คนหยุดดูใน 1 วิก่อนดูคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดทริคเด็ดๆ ไหนใครเป็นบ้างโพสคลิปอะไรไปอะยอดวิวก็น้อยน้อยหรือบางคลิปมีไม่ถึง 10 วิว งั้นเราลองมาทำตาม 3 วิธีนี้เพื่อให้คนหยุดดูคลิปเรากันดีกว่าค่ะ 1. คำที่ชวนให้คนคิด เช่น เพิ่งรู้ว่าขายของดีถ้าทำแบบนี้ หรือขายของออนไลน์ให้ปังต้องทำแบบนี้ 2. คำที่สะดุดตาหรือว่าชวนดราม่า เช่น ขายของได้ 1 ล้านบาทแม่บอกให้เลิกขาย หรือเปิดโปงความลับของแม่ค้าออนไลน์ที่คุณยังไม่เคยรู้ และ 3. พูดให้จบในเรื่องเดียว เช่น บอกวิธีขายของดีใน TikTok หรือหมดไฟในการขายของออนไลน์ทำไงดี อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ยอดวิวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แวะมาคอมเมนต์กันบ้างนะ
จากตัวอย่างนะคะจะเห็นได้เลยว่ามีการพูด call to action ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปเลยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการ duet ค่ะ โดยที่การ duet เนี่ยจะเป็นเหมือนการสร้างคลิปร่วมกับคลิปคนอื่นนะคะ โดยที่เราอาจจะเลือกคลิปที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาอ่ะจะ duet กับคลิปคนดังค่ะ หรือว่าคลิปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนั้น แล้วถ้าเกิดว่าคนเนี่ยเข้ามาดูที่คลิปหรือว่ากดเข้าไปที่เสียงของคลิปนั้นอ่ะเขาก็จะเห็นคลิปของเราด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะก็คือการสร้างเสียงหรือว่าการใช้เสียงที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะเหมือนการ duet เลย ว่าถ้าเกิดสมมติคลิปของเราเนี่ยใช้นั้นนะคะ เมื่อมีคนกดเข้าไปที่แผ่นเสียงเขาก็จะเห็นคลิปของเราด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครที่อยากให้ร้านค้าหรือว่าช่องของตัวเองเนี่ยมียอดฟอลที่เพิ่มขึ้น อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรา ครั้งหน้าจะมีทริคอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันได้เลยค่ะ